ครับแดง Royal Red นะครับ เป็นเนื้อแดงของฟิลิปปินส์ สายพันธุ์นี้จะดกและลูกใหญ่ แล้วออกผลตลอด ทุก 15 วัน ถ้าดูแลดีๆนะครับ ออกทุก 15 วัน จะไม่ขาดคอ ตลอดฤดูฝน นะครับ นี่ก็แดง Royal Red จากฟิลิปปินส์ นี้ก็เหมือนกันครับ แดง Royal Red ฟิลิปปินส์ อันนี้ปล่อยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมี ลูกใหญ่ ใหญ่มาก นี่เหลือง Isis Gold ลูกใหญ่ครับพันธุ์เนี่ย ส่วนเหลืองอิสราเอล นะครับ กิ่งจะไม่เหมือนกัน กิ่งของ เหลือง Isis Gold ออสเตรเลียเหลืองยักษ์เนี่ยกิ่งจะใหญ่กว่า ขนาดกิ่งนี่ใหญ่กว่า ถ้าบำรุงดีๆจะใหญ่กว่านี้เยอะ